ขนาดนั้นเลยหรือ
ไปมา
ไปใช่ไหม
มาเออ
นี่เดี๋ยวหักไป
มาประมาณ2 มิล
รองเท้าเด้อ
อืม
ไปอยู่เนี่ย เออเนี่ย
มาแล้ว
เฮ้ย
จะหักป่ะ ไม่หักนะ
เฮ้ยดีขึ้นเลยวะเอ็ม
จะไปเยอะไปเยอะ
เอาชิบหายดีกว่าดึงอีก
ดูดิเอาอีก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 
เดี๋ยวดิเนี่ย
เหนื่อย
ยังไงดีกว่าดึงอีก เฮ้ยเตะไปได้ไงวะ
รองเท้ามันหนักอ่ะ นะ
อย่าเตะผมเด้อ
อย่าบังกล้องนี่ ไม่เท่นะ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
เยี่ย
ส้นเด้อส้นเด้อส้นเท้าเด้อ
เอาต้นแล้ว
ระวังหน้าเท้าเด้อ
ที เออไปไปพอพอ
เออ
พอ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 
เฮ้ย
โอเค
ยกดูดิ
ได้แล้วน่าจะได้พี่ น่าจะได้แล้วองศา โอ้
หนึ่งสองสาม
ยกเลยกู เออได้
เฮ้ยไอ้เหี้ยเหมือนเดิมเหมือนเดิม
พอดีเลย ไม่ต้องซื้อใหม่แล้วครับ
เมื่อกี้โทรสั่งใครเอามาไว้ให้วะ
โอ้โอ้โอ้ ไม่ได้โทรไม่ได้โทร ให้ดูไลฟ์สด อย่างนี้แหละ
เหมือนเดิมเด้ เหมือนเดิมเลยใกล้เคียง